ดู35นะครับ35นะครับบอกว่า กำหนดมวลโมเลกุลของสารต่อไปนี้นะครับให้เขาให้หมดแล้วเขาถามว่าสารใดมีมวลของไนโตรเจนมากที่สุดนะครับนะ1 0.1 โมลของเลดไนเตรตนะครับ2 0.12 โมลของ แอมโมเนียมฟอสเฟต10 กรัม30 กรัมของแอมโมเนียมไนเตรตและข้อ 4 1.204 คูณ 10 กำลัง 23
ตอบข้อสี่อะ
สี่ใช่ไหมสี่
โมเลกุลของตัวนี้เขาเรียกว่ายูเรียนะครับตัวนี้คือยูเรียนะ ปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ย พรทิพย์
อันนี้คือยูเรียนะครับนะ
พี่ปุ๋ย
ดูนะครับข้อนี้ มาดูว่ามันจะตอบข้ออะไรนะครับนะตอบข้อ4เก่งมากนะเห็นไหมให้เช็คนะครับนะ
อ้าว กูว่าแล้วไงไอ้บี
ไอบีแม่เราก็เชื่อไงคือเขาก็ไม่คิดข้อสี่ไงบีแม่งบอกสองเขาเอา
ข้อ 4
ไม่
สองเลยไง
อย่าบ้าอะไรอันนี้คนตกกิม
กลืนก่อนลูก
คนตกกิมไม่ได้ไม่กินแต่
ดูนะครับ สารใดมีมวลของไนโตรเจนมากที่สุดข้อ1อ่ะ
แล้วมันไหล
ข้อ1เนี่ยความจริงน่าจะง่ายที่สุดแล้วข้อ1 เนาะข้อ 1ข้อ2เนี่ยดู
ถ้าไหนมัน
ข้อ1นะครับ ข้อ1ทุกคนดูนะครับ 0.1 โมลของเลดไนเตรต1โมลเนี่ยเห็นไหม
X นี่คือ
ถ้า1 โมลเนี่ยมันมี
จำนวนอะตอมของ
ไนโตรเจนเท่าไหร่
คาร์บอนใช่ไหม ก็คือถ้าสมมติว่าแกคาร์บอนใช่ไหม
1 โมลมันมี ไนโตรเจนเท่าไหร่
แกก็ต้องเทียบว่า
สารประกอบตัวเนี้ย
ถ้าเกิดสมมติว่า
หนึ่งเอ้ยสอง
มันมีกี่โมลเนี่ย
2.02คูณ10กำลัง 23
สองโมง
2โมล2โมลคือกี่กรัม
กรัม อะตอมจะมีทั้งหมด 50กรัม
28
28 กรัมถูกไหม
แล้วก็
แสดงว่า1 โมลเนี่ย
เท่านี้กรัมจะมี
มันก็จะมีไนโตรเจน28 กรัมถูกไหมแต่มันมาแค่ 0.1 โมลลดไปกี่เท่า ลดไป10 เท่าใช่ไหมมันก็เป็น 2.8 กรัมเพราะเนี่ยข้อ1มวลของไนโตรเจนคือ 2.8 กรัม ข้อ2คิดคล้ายๆกับข้อ1นะครับ แอมโมเนียมฟอสเฟตนะครับมี N ทั้งหมดเท่าไหร่42 กรัมนะครับนะ1โมล มี N เท่าไหร่1โมลมี N 42 กรัมถ้า 0.12 มี x แก้สมการหาค่า x ได้ 5.04 นะครับดังนั้น
คิดง่ายๆอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ก็คิดอย่างนี้แล้วคิดยังไง
หนูคิดแบบเป็นแค่เป็นมวลแล้วค่อยหาอีกทีหนึ่งอะ
อะไรวิธีจันอุ
ไม่รู้ไม่เคยเรียน
เอาก็เหมือนกันนี่แล้วทำไมมันได้ไม่เหมือนกันวะ
ฮะ โอ้ยไม่ทันอ่ะ
3.3
ข้อ3
37เออ
อ๋อไม่ใช่อาจารย์ไอดีก็สอนอย่างนั้นนะให้เป็นมวลก่อน
ไม่รู้อ่ะก็คิด
ไม่เห็นก็จับคู่กันไงจับคู่กันแค่นั้นเองถูกไหม
ก็ ใช่ ก็คือเขาให้อุตส่าห์ให้มวลโมเลกุลมาเราก็คิดว่าอ่ะสงสัยคงต้องได้ใช้อย่างนี้ไง
อ๋อก็มันได้ใช้ตรงนี้เลยนะข้อ3 NH4NO3 นะครับนะ NH4NO3 เท่าไหร่10 กรัม10 กรัมนะครับนะ1โมลมันหนักกี่กรัม83 กรัม83 กรัมเนี่ย83 กรัมมี N กี่กรัม
28
มี N 28ใช่ไหมเราก็บอกว่าเฮ้ยสารประกอบตัวนี้83 กรัมมี N เท่าไหร่28นะถ้า10ล่ะ เป็นเท่าไหร่ถูกไหม ก็ 3.37 ถูกไหม 3.37 นะครับข้อ4โอ้โห ข้อนี้เนาะ ถ้า 6.02 คูณ 10 23 โมเลกุลก็มี n ทั้งหมด 28 กรัม เพราะมันมี n กี่โมลเนี่ย 2 โมลใช่ไหม นะ เราก็เทียบนะครับ 6.02 คูณ 10 23 มี n เท่าไหร่
โควิด-19
n 28 ถ้า 1.2.4 ก็มีn ทั้งหมด x ก็ได้เป็น 5.6 นะครับนะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ
ข้อนี้
ติม
ข้อ 4 นะครับ
เราได้สามจุดกูกามาจากไหนกันวะ
ไม่รู้กัน
กูได้ 1.5
เออ นั่นแหละเราได้มาจากไหนกันวะ
ความจริง 1.204 มันคือ 0.2 โมล
ครับ
ใช่ไหมมันคือ 0.2 โมลใช่ป่ะ ก็เอา 0.2 คูณเลย 0.2 คูณ 28 ก็ได้ 5.6 แค่นั้นเอง มันต้องคิดแบบนี้ได้แล้ว ไอ้พวกนี้มันไม่ไปทวน
จะรอดไหมเนี่ย
เราต้องรอดเว้ย
วันนี้
เราต้อง มีแฟนไปด้วยกัน
ไม่
มึงพูดสุดดีกูต่อยเลยนะ
แล้วมึงไม่ unfollow ไปละซูนีอ่ะ
กูไม่ได้ฟอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มึงก็ไม่ต้องคุยกับเขาดีมึงก็เหมือนมึงให้ความหวังว่า
ก็กูไม่ได้ให้ความหวังกูไม่ชอบตั้งแต่แรกกูแค่คุยเป็นเพื่อนเฉยๆก็คุยได้แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเก็ตปะ
เลยจะให้เขาหวังเนี่ย เขาคิดไหมล่ะ
ก็เขาคิดก็เรื่องของเขาแต่กูไม่คิด
ก็มึงคุยให้เขาคิดอะ
ทำไมบีมันโซฮอตจังวะ
โซฮอตกับซูนีอะขอร้อง
ซูนีคือใครวะ
ใครก็ไม่รู้
ก็คือไปแข่ง 2B แข่ง
ซูนีคือใคร
2B ใช่ไหมก็มีกระเทยแก่ทักมาเว้ย
อ๋อ
เออนั่นแหละใน close friend เธอก็อยู่ไม่ใช่หรอ
เอดี้
เห็นแล้ว
ซีนา
เอ
เห็นแล้ว
นี
ดี้เหรอ
อะไรนะอะไรนะเดี๋ยวนะ
36 36ตอบอะไร
อีกกระเทย
36 ตอบสี่
36 ตอบสี่
4นะครับ คิดได้2แบบนะ อันนี้ก็คิดแบบลัดนะครับ จำได้ไหม ถ้า โมลจำนวนอะตอมเท่ากันโมลเท่ากัน นะแต่ถ้าจำนวนอะตอมเท่ากันเนี่ยโมลเท่ากัน เขาบอกว่าเหล็กกี่กรัมจึงจะมีจำนวนอะตอมเท่ากับคาร์บอน 45 กรัม
โอ้ย
นะครับ
แบดตัวอยู่ไหน
เหล็กกี่กรัมจึงจะมีตัวอะตอมเท่ากับคาร์บอน 45 กรัม เหล็กก็เป็นธาตุ คาร์บอนก็เป็นธาตุ อะตอมเท่ากันแสดงว่าโมลเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถจับคู่อย่างนี้เลยไงว่า N Fe เท่ากับ N คาร์บอน
กูอยู่บนดอยสุเทพอะแบบว่า
นะครับ N ก็เท่ากับ G ส่วน M W ถูกไหม
อะไรที่เหนือเออ
ก็แทนค่าไปนะครับ ก็ G ส่วน M W ของ Fe ก็ต้องเท่ากับ G ส่วน M W ของอะไรของคาร์บอนนะครับ
แบบที่แบ่งไข่
ก็แทนค่าไป G ส่วน 56 ก็เท่ากับ 45 ส่วน 12 ถูกไหม
ไม่มันก็ไม่ต้องแบ่งขนาดนั้นดิ
ก็เป็น 210 นะครับ
อยากแบ่งให้เหรอ
มา
หรือคิดแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือคิด แบบเอาความเข้าใจนะครับ หาจำนวนอะตอมของคาร์บอนก่อน จำนวนอะตอมของคาร์บอน 45 กรัม คาร์บอน 1 โมลหนักเท่าไหร่ครับ
6.02
1โมลหนักกี่กรัม12กรัมมีกี่อะตอม
มี
มีแต่
6.02 คูณ 10 กำลัง
พีเหรอ
23 อะตอมถูกไหม
ใหญ่ เยอะนะ
เนาะอะตอม เพราะเนี่ยเราก็บอกว่า เฮ้ย12กรัมเนี่ยมีจำนวนอะตอมเท่าไหร่ 6.02 คูณ 10 23 ถ้า45ก็มี x ก็แก้สมการหาค่า x ก็ได้เป็นตรงนี้นะครับนะติด 6.02 ไว้นะครับนั่นแสดงว่า Fe ตรงเนี้ยมีจำนวนอะตอมเท่ากับเท่าไหร่45ส่วน12คูณเท่าไหร่ 6.02 คูณ 10 23 เนาะเพราะเขาบอกว่าเหล็กมีจำนวนอะตอมเท่ากับคาร์บอน45 กรัมนั่นแสดงว่าณตอนนี้เหล็กเรามีจำนวนอะตอมเท่าไหร่45หาร12คูณเท่าไหร่ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 นะครับ
บีม
ครับ
ข้อ 38 ตอบอะไร
แล้วกลัวทั้งเน็ตกูหมดแล้ว
กำลังทำอยู่ใจเย็น
มึงทำข้อแรกดิถูกไหม
2หาน้ำหนักของ Fe ถูกไหม
กอไก่ถูกไหม
Fe
แป๊บนึง
เท่าไหร่ Fe
อีสามคน
56 กรัม Fe มีทั้งหมดเท่าไหร่
เลือดอะไร
02 คูณ 10 กำลัง 23 อะตอม นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกได้ว่านะครับเนาะ Fe 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 อะตอมเนี่ยถ้ามี Fe 6.02 คูณ 10 23 อะตอมเนี่ยมันหนักเท่าไหร่56แต่บังเอิญเรามี Fe เท่าไหร่
ติมติม
เท่านี้
ข้อแรกถูกเหรอ
ถูกไหม จะหนักเท่าไหร่เนาะก็ตอบ210นะครับทำได้2แบบนะแล้วแต่
ข้อแรกถูกแล้วว่าบีม
ถูก ดูช้อยก็ได้แล้ว ช้อยเราถ้าเราให้กอไก่มาสามตัวก็คิดว่ามันถูกไปก่อนเลย
เอ้า
จบแล้ว
กูพูดตาม
ไม่แต่ขอไข่ก็มีสามตัวคอควายก็มีสามตัวนะ
คอไข่มีสามตัวคอควายมีสามตัวคือ
ฮะ
ก็มันก็มีทุกข้ออะ
ไม่แต่กอไก่มันไม่รู้กูชอบกอไก่
ฮะ
ไอบี
กอไก่ถูก
บีมแต่ทำไมกูคืนได้ข้อกอไก่ผิดวะ
ทำไมกอไก่ผิดอ่ะ
ก็เขาถามมวลโมเลกุลจำนวนโมเลกุลไม่ใช่
ก็ขอถามมูลก็จำนวนไม่มัน ไม่คือ0.135กับมันเท่ากับ135คูณ10ยกกำลังลบสามเว้ยคือเอา10ยกกำลังลบสามเอาไปคูณกับ10 ยกกำลัง
อ๋อคือเขาให้วิเคราะห์อันนี้แล้วก็ถามว่าข้ออะไรถูกปะ
23เว้ยมันจะได้10 ยกกำลัง 10 20เว้ย
ถูก
มันมีจำนวน
โอเคเนาะข้อนี้ทันไหม36ทันนะ
ใช่ไหมครับพี่บูกอไก่ถูกไหม
ข้อหรือ
ต่อไป 37